ได้สนุกเสมอเมื่ออยู่กับเรา ได้สนุกเมื่อเข้าในป่าด้วยกัน เส้นทางดีดนตรีบันเทิงมากมาย เราทั้งหลายพร้อมที่จะทำให้คุณอยากร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยนี่บูบูเขาชอบเรื่องสำรวจ นั้น BL อัจฉริยะ BL และบอนนี่แสนน่ารักและใจดีเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ บูบูและเจ้านกฮูก
ตอนการละครั้งหนึ่งมีเมล็ดพืช 5 4 3 2 1 ปล่อยเบอร์รี่ได้
เย้
มันช่าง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  น่าเหลือเชื่อ ขอบใจบอนนี่ มันน่าทึ่งมาก นายเป็นนกฮูกเก่งจริงๆ BL
ขอบใจบูบู ขอบใจนะบอนนี่
ดีจ้าฮุกน้อยของแม่ <gasps> เครื่องจักรดีงามจัง
สำหรับกินผลไม้ BL ทำขึ้นค่ะ แต่เราก็ช่วย ใช่ไหมบอนนี่
ถูกต้องจ้า ร่วมมือเป็นทีม โอ้ติดเรื่องเดียวนะ ระวังกล้วยไม้ของแม่ที่ปลายกิ่ง มันมีดอกไม้ที่สวยงามมากๆจ้ะ
ไม่ต้องห่วงครับหม่าม้า
ตอนนี้ตาฉันแล้ว
บาร์บี้
บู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 ตาฉันแล้ว
ไม่มีทางถึงตาฉันอีกครั้ง ฉันต้องทดสอบเครื่องให้แน่ใจว่ามันทำงานได้ดี โอ้โอ้ต้นไม้ของหม่าม้า
ดีละ งั้นเอางี้นะ นายได้อีก2 รอบ แล้วตาฉัน และตาฉันอีกครั้งจากนั้นฮะโอเคไหมบีเอล
คือทุกอย่างเรียบร้อย
นายแน่ใจนะ บีเอลเมื่อถึงตาฉัน ขอเปลี่ยนอุปสรรคในเครื่องได้ไหม ฉันอยากได้เมล็ดที่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิม
ไอเดียดีมากบูบู ฉันเจอแล้วต้นไม้ใหญ่แต่เด็ด
ดูสิบอนนี่เจอเมล็ดพืช
โยนเมล็ดมาเลยบอนนี่
<laughs> เมล็ดของบอนนี่มีอุ้งเท้าน้อย <laughs> ฉันว่าเธออยากปลูกตัวกะปิ
ตัวกะปิไม่โตบนต้นไม้บอนนี่มันเป็นสัตว์จำพวกครัสเตเชียนไม่ใช่เมล็ดพืช
เมล็ดเหรอเมล็ดพืชมีใครพูดว่าเมล็ดเหรอที่ไหนตรงไหนตรงนั้นหรือตรงนี้ฉันเชื่อว่ามัน อยู่นี่ไม่ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้บางทีอยู่ตรงนั้น
กระรอกน้อยตลกจังเลย
เธอเห็นเมล็ดพืชฉันไหมอ่ะฉันฝังพวกมันไว้ตรงนี้หรือบางที ก็อยู่ตรงนั้น
แล้วนายฝังเมล็ดพืชทำไมอ่ะ
เอาไว้กินทีหลังไงเธอไม่รู้หรอว่ากระรอกทำแบบนั้นน่ะติดตรงที่เราลืมที่ฝัง
บูบูเธอคิดว่าเมล็ดที่กระรอกฝังไว้แตกหน่อจะกลายเป็นดอกไม้ไหมอ่ะ
โอ้ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่กระรอกน้อยหาเมล็ดพืชไม่เจอมันอาจกลายเป็นดอกไม้หรือต้นไม้แล้วก็ได้อะ
ฉันคงต้องยอมแพ้ที่นี่ไม่มีเมล็ดเลย
เราก็เจอแค่เมล็ดเดียว
พระเจ้าช่วยกล้วยไม่ได้ทอดกระรอกน้อยจะฝังทุกเมล็ดลงในป่าเลยเหรอ โอ้โอเขาอยู่ที่ใด
อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย
จะไกล
หรือไกล
เขาไปอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้
อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้าย
อยู่ที่สูงเหนือพื้นหรือใต้ดินกัน
กระโดดไปหน้าสัก3 ที
1 2 3และถอยหลัง2 ที
1 2บนหรือล่างไกลหรือไกล บนกิ่งไม้หรือบนพื้นดินถ้ายังอยู่ในป่านี้ยังไงเราก็หาเขาเจอ
อีบาบี้
รู้ไหมว่านั่นไม่ใช่เมล็ดพืชพายโคนเป็นดอกไม้จากต้นสนน่ะ ฉันจะไปหาต่อที่นั่นไว้เจอกันใหม่นะนกฮูกน้อย
แทนที่เราจะมองหาเมล็ดพืชเราไปเก็บราสเบอร์รี่สำหรับตอนที่ถึงตาฉันเล่นเครื่องกินผลไม้ดีกว่าไหมราสเบอร์รี่
โทษทีนกฮูกน้อยฉันทำเธอจามเหรอฉันเพิ่งมาจากทุ่งลาเวนเดอร์ในอีกฟากหนึ่งของป่า เธอเคยไปไหม จิ้งจอกน้อยพาดอกลาเวนเดอร์จากอีกฟากหนึ่งของป่ามาที่นี่และมีเมล็ดในดอกไม้ อ๋อถึงแม้เมล็ดลาเวนเดอร์พวกนั้นจะเล็กจิ๋วก็ตาม
เมล็ดพืชกลายเป็นดอกไม้ได้ยังไง
มันงอกไง
ดอกไม้พูดได้เหรอเธอพูดได้เธอพูดได้
นั่นเต่าทองต่างหากอะ
ฉันอยู่นี่ฉันมีหนวดแมลงและลายจุดและฉันรู้เรื่องพืชทุกอย่าง มีใครพอรู้บ้างว่าส่วนต่างๆของพืชมีอะไร ราก ลำต้นใบดอกผลและเมล็ดพูดตามฉันนะ
รากลำต้น
ใบ
ดอกผลและเมล็ด
บีบาบี้
เก่งมากเลยพวกเธอรู้ไหมว่าเมล็ดต้องการอะไรถึงกลายเป็นพืชที่มีรากเติบโตมีก้านใบและก็ดอกนะ มันต้องการน้ำแสงแดดและอากาศนั่นเป็นวิธีที่ได้รับอาหารและเติบโต
น้ำแสงและอากาศอ๋อขอบคุณนะเต่าทอง
อ๋อ
เรามีน้ำแต่จะเอาไปยังไงแถมวันนี้ฝนไม่ตกโอ้ย
โอเคแน่นะ BL นายทำตัวแปลกมาก
ฉันโอเคดีแค่วันนี้ตอนที่เราเล่นที่เครื่องกินผลไม้ฉันบังเอิญทำต้นไม้ของหมาม้าหักไปส่วนหนึ่งนะ
อ้า อะไรนะ นายทำลายต้นไม้หมาม้าเหรอโธ่ อย่าเศร้าไปเลย
หมาม้าคงจะโกรธฉันมาก
ฉันพนันราสเบอร์รี่10 ลูกว่าหมาม้าจะไม่เสียใจถ้านายพูดความจริงและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น นั่นเสียงป่าป๊าเรียก
โอ้ย
นายรู้ดีว่าต้องทำไง BL ฉันจะคอยอยู่ข้างนาย เมล็ดพืชเกิดรากงอกสังเคราะห์แสงและน้ำและเริ่มเจริญเติบโตขึ้นจนกลายเป็นดอก
<laughs> ถูกต้องบูบู พืชที่มีเมล็ดย่อมมีดอกนะ
เกิดอะไรขึ้นบีเอลทำไมลูกดูเงียบจังจ๊ะ
เปล่าครับเปล่าครับไม่มีอะไรเลย
บอกมาม้าบีเอล
บอกอะไรว่ามาบีเอล
ผมเผลอทำผิดพลาดตอนที่ถือไม้เล่นจนทำดอกไม้ของหมาม้าหัก
บายบีบีเบล
แน่นอนแม่ยกโทษให้บีเอลเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกล้ายอมบอกความจริง แม่ยกโทษให้ลูกจ้ะแถมไม่โกรธลูกด้วยนะ
ฉันชนะราสเบอร์รี่10 ลูกฉันชนะราสเบอร์รี่10 ลูก
แม่อยากโชว์บางอย่างให้บีเอลดู
ฮะว้าวมีกิ่งเล็กๆอยู่ตรงดอกไม้ที่หักด้วย
ใช่จ้ะบีเอลดอกไม้ใหม่จะโตขึ้นในกิ่งนั้นธรรมชาติคอยฟื้นฟูตัวเองนั่นแหละ
เฮ้ย
กลิ่นลาเวนเดอร์หอมฟุ้งไปทั่วอากาศเลย
มาจากจิ้งจอกน้อยที่เล่นกับบอนนี่ขนเธอมีดอกไม้ที่กระจายไปทั่วทุกๆที่เลย
ใช่ ธรรมชาติจะหาวิธีรักษาป่าให้คงอยู่และเติบโตอยู่เสมอเลยนะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
บอนนี่พูดว่าธรรมชาติ บอนนี่บอกเธอพูดมัน
เราต้องไปนอนเร็วกันไหมพรุ่งนี้ฉันมีราสเบอร์รี่10 ลูกที่กินด้วยเครื่องกินผลไม้ที่ BL คิดค้นขึ้น
ฮูกน้อยของแม่ได้เวลานอนแล้วจ้าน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 า นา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  ดอกไม้มาจากเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ จากเมล็ดขึ้นจากดินสู่ดอกไม้คือการเติบโต เมล็ดงอกงามและโตโตโต จะโตต้องใช้ทั้งน้ำแสงสว่างและใช้ความอบอุ่น เมล็ดมาจากไหนมันคงไม่ได้ตกลงมาสัตว์ช่วยกันมากมายเพื่อให้เมล็ดเติบโต เติบโต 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 เมล็ดเดินทางข้ามผ่านแม่น้ำและไปตามสายลมและยังลอยน้ำไป ไปจนถึงพื้นดิน เพื่อไปยังจุดที่เหมาะ หยุดพักและก็แตกหน่อ นั่นแหละคือที่มาการเติบโตของป่า ธรรมชาติวนเวียนเป็นวัฏจักรวนไปจนดอกทานตะวันโต วนเวียนกันไปดังนาฬิกาธรรมชาติก็ดำเนินไป
ทุกอย่างเจริญเติบโต
ธรรมชาติวนเวียนเป็นวัฏจักรวนกันจนดอกทานตะวันโต
<laughs> ธรรมชาติคอยฟื้นฟูตัวเอง ดอกไม้บานเต็มเลย
วนเวียนกันไปดังนาฬิกาธรรมชาติก็ดำเนินไป
<laughs>
ธรรมชาติวนเวียนเป็นวัฏจักรวนกันจนดอกทานตะวันโต
ทุกอย่างเจริญเติบโต ดูดอกทานตะวันสิ ดูสิบีเอ ล
วนเวียนกันไปดังนาฬิกาธรรมชาติก็ดำเนินไป
ทุกอย่างเจริญเติบโต ธรรมชาติสวยงามจัง ไอ้ฝันดีหม่าม้า
ฝันดีบูบ
ฝันดีป่าป๊า
ู
ฝันดีบีเอล ฝันดีบอนนี่ ฝันดีจิ้งจอกน้อย ฝันดีเต่าทอง หม่าม้าถึงเวลาตื่นหรือยังคะ?